อันยอง ไทยน่ารักมาก ไทยน่ารักมาก พี่ไทยอ่ะ คือเขามีเสน่ห์มากเลยอ่ะ พูดไม่ออกเลยเอ้ยทุยพูดไม่ออก พูดไม่ออกเลย
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
ไม่ใช่
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
แค่
อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
จะไปหา คนใด อันยอง นั่นแหละ ก็คือ วันนี้เจ้าก็จะมาทำคลิป No social media 1 วัน ก็คือไม่เล่นโซเชียล1วันนั่นแหละ คือปกติอะเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบไถไปเรื่อยอะเรียกไงอะเฟซก็เล่น TikTok ก็ดู อะไรเงี้ย IG ก็ถ่ายไปถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งช่วงนี้นะ จะติดไอ้นี่มากเลย วงไอ้เนี่ย เขาต้องเรียกชื่อเต็มหรืออะไร Because of you I shine อะ <laughs> คือใครไม่รู้ก็ไปเสิร์ชดูเอานะ คือพี่ๆเขาน่ารักมากเลยอะ ไทยน่ารักมาก ไทยน่ารักมาก พี่ไทยอะ คือเขามีเสน่ห์มากเลยอะ คือมันขึ้นฟีดครั้งแรกใช่ไหม แบบ ตอนนี้เป็นเวลา เห็นไหมอะ เที่ยง 17ไอเพิ่งตื่น แต่ก็ไม่ได้นอนดึกนะ ไม่ได้นอนดึก วันนี้นะคะ เราก็ห้ามเล่นโทรศัพท์เลย ใช่ ห้ามเล่นโทรศัพท์จริงๆนะ คือแบบ ก็เหมือนว่าแบบเหมือนตอนประมาณดูประถมหรืออะไรเงี้ย เต้าเป็นคนที่ไม่ได้จับโทรศัพท์เล่นเลยใช่ไหม แม่เจ้าก็ไม่ได้ให้เล่นโทรศัพท์เยอะขนาดนั้น เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องการเรียน ช่วงนั้นก็ไม่ได้ติดโซเชียล ไม่ได้ติดโทรศัพท์ แต่ก็อยู่ได้ แต่ถามว่ากูขึ้นมา มัธยม ขึ้นมามัธยมเนี่ยถามว่าอยู่ได้ไหม มันก็อยู่ได้แหละ แต่ว่ามันก็จะแบบดูเงาๆ เพราะไม่มีอะไรทำ ที่สำคัญก็คือ ปกติในทุกๆวันอะ เจ้าจะเล่นแต่โทรศัพท์แล้วก็แบบจะไถ่ไปเรื่อยอะเฟซบ้าง IG บ้าง TikTok บ้างมีอยู่3แอปอะแล้วมันก็ YouTube บ้าง ดูไปเรื่อยแต่ที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันจะอยู่กับโทรศัพท์เว้ย แล้ววันเนี้ยเจ้าก็แบบเป็นคนสรรหาคอนเทนต์เองอะก็คือห้ามเล่น social media 1วันก็คือห้ามเล่นทุกอย่างที่อยู่ในโทรศัพท์ห้ามจับโทรศัพท์เลย ยกเว้นดูได้แค่เวลาว่าวันนี้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย หรือแบบพอเรามีคนโทรมาถึงจะได้รับแค่นั้น เจ้าเป็นคนที่พูดกับกล้องไม่ค่อยเก่งเว้ย ถ้าจะเก่งนะก็ตอนที่อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้านั่งอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แล้วกูก็พูดใส่กล้องอ่ะใครมันจะพูดออกวะ พูดไม่ออกเลยทุยพูดไม่ออกพูดไม่ออกเลยคือเจ้าเป็นคนที่ พูด แล้วแบบมันไม่ได้คิดอยู่ในหัวตลอดว่าเราต้องพูดอะไรออกมาเข้าใจปะ คือบางทีความรู้สึกเจ้ามันก็ดูแบบต้อง balance กันอยู่บนหัว แต่ไม่เคย balance ให้กูสักทีเลย กูคิดอะไรนะมันก็จะออกแหวกแนวไปตลอด สมมุติว่าเจ้าแบบจะไปกินข้าวอย่างเงี้ย สักแป๊บหนึ่ง กูต้องคิดในหัวสมองแล้วกูจะทำอะไรต่อคือไม่เคยคิดอะไรไว้ก่อนเลยว่ากินข้าวเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อ อันนี้ขอเล่าหน่อย เพราะว่ายังไงก็ไม่มีโทรศัพท์ไปเล่นแหละไม่ได้เล่นโซเชียลแล้วอ่ะก็ขอเล่าหน่อย ก็คือ เจ้าอ่ะจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอ่ะพอแบบเจ้าเล่นเกมอยู่ใช่ไหม ไอตอนที่เจ้าไม่เล่นอ่ะม้าไม่สั่งเว้ย ม้าแบบตอนนั้นเขาซักผ้าใช่ไหม ทีเนี้ยเจ้าอ่ะก็ทำอะไรกับผ้าเนี่ยหมดแล้วเหลือแค่ปั่นเหลือนู่นเหลือนี่ปั่นหมาดอ่ะ ทีเนี้ยเจ้าจะเล่นอยู่ใช่ปะพอลา เจ้าเล่นหรือเจ้าทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยสมมติลงแรงอ่ะเขาจะไอ้เจ้าไปปั่นดิอย่างเงี้ย แล้วเจ้าก็แบบแป๊บแป๊บมาแป๊บสักแป๊บหนึ่ง คือมันก็ยังเล่นไม่เสร็จอ่ะเข้าใจไหมมึงอย่าเพิ่งขัดจังหวะได้ปะ อย่าเพิ่งขัดจังหวะขอสักประเดี๋ยว อะไรเงี้ยเจ้าก็เล่นให้เสร็จก่อน แล้วคือมันก็ต้องนานอยู่แล้วไหมการลงแรงอ่ะก็กลัวตายแรงก็กลัวไม่ขึ้นอะไรเงี้ย จนสักแป๊บนึงมาก็แบบเมื่อไหร่มึงจะไปปั่นผ้าเนี่ยฮะ จนเจ้าก็ต้องแบบทิ้งโทรศัพท์ไปก่อนอ่ะแล้วเจ้าก็ไปปั่นพอมาอีกทีนึงก็คือตาย เจ้าก็เลยแบบ เอ๊ะทำไมตอนที่กูไม่เล่นทำไมไม่สั่งมาสั่งตอนที่กูลงแรงตอนที่กูเล่นเนี่ยนะ จะทำอะไรดี คือแต่ว่าถ้าเจ้าแบบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย มันก็ต้องเปิดคอร์ดถูกไหม เกี่ยวป่าวะ ถ้าการเล่นแบบ มันเกี่ยวกับ social media ไหม ถ้าเราเปิด มันก็เกี่ยว เพราะว่าเราใช้เน็ต เราเข้า แต่ว่ามันก็ คือปกติเจ้าเล่นกีตาร์ แต่ก็ต้องเปิดคอร์ดในเว็บ Google อะไรเงี้ย แล้วกูจะเล่นยังไงอ่ะ กูไม่มีคอร์ดอ่ะ และตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยง 33
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
ไม่ใช่ เจ้ารู้แล้วว่าเจ้าจะถ่ายอะไร แล้วมึงแย่งที่กูอีกแล้วลบ ไปนั่งตรงนู้น
อืม เร็วร้อน
เร็วๆ ตาตีไว้หมดลงคลิปด้วย โอเค ทุกคน เราจะทิ้งทุกคนไว้ในตู้เย็นนะฮะ บ๊ายบาย โอเค ดีขึ้นเยอะ เมื่อกี้เรากินลูกชิ้นเสร็จใช่ไหม กินนมตัดค่ะ ไม่ เขาไม่ได้จ่าย แต่คิดว่าน่าจะรู้ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบกินนม รสอะไร แล้วก็ของแบรนด์อะไร คืออะไรที่มันอร่อยนะ คือเจ้าก็กินหมดแหละ แต่ว่าใครชอบกินนมรสอะไร ของอะไร คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจ้าจะไปไล่อ่าน อันนี้ขออนุญาตจากคนดูต่างๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าต้องดูคอร์ดกีตาร์นะคะ ก็ขออนุญาตเปิดโทรศัพท์ดูคอร์ดกีตาร์นะคะ นะคะ โอเคตัดไปตอนที่เจ้าหาคอร์ดเจอแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนเจ้าหาคอร์ดเจอแล้วเฮ้ยรู้สึกเขินมากเลยพอเวลาร้องเพลงอะแล้วที่แบบ คือถ้าร้องเพลงคนเดียวร้องเพลงอยู่บ้านอย่างเงี้ยมันจะไม่เขินเว้ยแต่ถ้าไปร้องกับเพื่อน กับคนอื่นที่แบบไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อ่ะก็จะเขินๆ จะออกแนวเทส เทสโก้โลตัสไม่ใช่ ผิดบาร์เลยอะเพลงหนึ่งก็คือเพลงใจสั่งมาของเสกโลโซใช่ไหมเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ เจ้าจำได้ว่าพี่ไทยอะที่ตอนที่เขาไปออดิชั่นใช่ปะเขาใช้เพลงนี้ในการร้องเว้ยปกติเจ้าก็เล่นอยู่แล้วแหละเพลงนี้แต่ก็ นั่นแหละก็อยากเล่นเพราะว่าพี่ไทย
Wow.
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดีอย่าโกรธฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร ถึงไปตัดจริงๆนะกูก็เอาแค่ท่อนฮุกอะที่เอาไปลงอะ
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
บอกแค่
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป
ฉันทำลงไป
ใจสั่งมา
โทรไปหา คนดี ว่าเราจะร้องเพลงไอ้นี่อะไรวะ แฟนเก่าคนโปรด <laughs> ไม่ได้คิดถึงใครเลยเคยฉันเคยลองเปิดใจรัก แต่ไม่มีใครเข้าใจฉัน ได้แต่เธอคนเก่า คุยกับเขา ชัดเจนเพียงแต่เธอ เคยฉันเคยลองให้เขารัก แต่ไม่เหมือนที่เด เธอเธอยังมีที่สุด ว่าใคร ไม่เคยมีใครมาแทนได้เลยเพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทั้งทุกอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจ พอ หยุดร้อง เดี๋ยวนี้ นั่นแหละทุกคนก็คือสาเหตุที่ เจ้าถึงไม่ร้องต่อ มันมีอยู่ฮึบหนึ่งอะตรงที่แบบ สักแป๊บหนึ่งเสียงมันจะแบบเอ๊ะ ออก <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:05 นาที ทำอะไรต่อดีล่ะ ฮะ มันห้ามเล่นโซเชียลเข้าใจไหม เราก็จะโทรหาเพื่อนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วจะทำอะไร ทุกคนเรามีคนมาแนะนำให้รู้จักโดย ทาดา ให้ไปถอนด้วย นั่นแหละ ตามนั้น ทุกคนอาจจะเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่าเจ้าต้มน้ำร้อนไว้ ก็คืออย่างแรกเลยที่เราต้องมี เอาแผ่นกล้องขึ้นมา แต่ขี้เกียจทำตัวจ้ะ <laughs> ที่เราต้องมีก็คือ ถุงใส่ผงชา ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่เจ้าเรียกอย่างเงี้ย อันที่สองก็คือชา คิดว่ารู้อยู่แล้วมันคือชาตาอะไร นะฮะ การที่กูจะทำอะไรแต่ละอย่างกินเองอะ มันจะต้องมี อะไรที่แบบ หอมมาก ต้องมีอะไรที่แบบ เกินอะไรอะ เกินความคาดหมายอะ โอเค แล้วก็ใส่ลงไป ในแก้ว เห็นไหม แล้วช้อนก็เอาเก็บ แผ่นกล้องแป๊บนึง แค่นี้พอไหมอ่ะ แค่นี้พอไหม หรือว่าเราต้องทำให้มันเข้มข้นกว่านี้ หรือว่าเราต้องทำให้มันเข้มข้นกว่านี้ สีน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ส้มแก้วเป๊กกับ แก้วชง เดี๋ยวมา อุ้ย เซ็นเซอร์ไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ได้จ่ายอ่ะ <laughs> แต่เข้าได้นะฮะ ร้อนมาก เราก็ต้องเอา ไอหอยนี่ใส่ในนี้ โอเคได้อยู่ อ้าวหกจริงด้วยกู แล้วอันนี้ก็ใส่ไป โอเค ได้เป๊กหนึ่ง แล้วก็ผสม เพราะว่าเดี๋ยวมันลงไม่หมด อ้าว เอาเหนียวเยอะกู นี่สีสวยปะล่ะ ทำไมมันดูลำบากลำบนจัง ใช้ลงไป เฮ้ย สปอนเซอร์อีกแล้วกู อย่างนี้ โอเค เสร็จ อินเสิร์ต อร่อยเลย ก็คือตอนแรกอะกะว่า จะออกมาทำกินคนเดียว สักแป๊บหนึ่งแม่งกินกันทั้งบ้านเลย ได้เวลาบ่ายสาม บ่ายสามสิบสองนาที เฮ้ย เราก็อยู่ได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูอะไร ทุกคนเห็นอะไรไหม นัด นัดเว้ย ไม่ตื่น คือตอนที่เจ้าเข้ามาใช่ปะ มันยังเมี้ยวอยู่เลย พอสักแป๊บหนึ่ง หลับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะคะ ก็ ทั้งวันเจ้าก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย อันนี้พูดจริงจังมาก ใครเป็นเพื่อนในเฟซของเจ้านะคะ ก็จะไม่เห็นเจ้าออน แหละ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วยนะ ไปละ